อ้าวหมอขวดตบมือดังๆให้หมอขวดค่ะตบดังๆเลยนี่สปิริตนะคะเล่นกับเขาขอโชว์ค่ะ น้องน้ำใจนะได้ใจพี่ไปเยอะมากรู้กันอยู่รู้เรื่อง
เยอะมากเลยนะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน้องไปเอาเสื้อเลยลูกขอบคุณมากๆนะคะสปิริตนะคะ
ฟังนะครับ หมายเลขต่อไปนี้อยู่นะครับ ครับเบอร์1อยู่ครับ เบอร์2อยู่ครับ เบอร์3อยู่ครับ เบอร์5อยู่และเบอร์7อยู่นอกนั้นกลับเต็นท์ได้ครับ
อยู่5ตัวค่ะ ดูดีๆนะคะ แข้งขาดูดีๆจะให้เดินได้นะเพศเมียสีแดงหนูไม่อยากให้ มันขาดตกบกพร่องอะไรอ่ะ ลุงตังเดินเลยเข้าที่ก่อน เราเข้าที่ก่อนเราเบอร์สุดท้าย เก๋เดินมาเก๋จุงเดินมา ต่อไปค่ะเบอร์ต่อไปติดเบอร์อะไร มินตาค่ะเบอร์3อยู่ไหม ติดเดินยัง เดินเลยเก๋เดินอีกรอบนึง มินตาเบอร์3เดินค่ะ เบอร์4อยู่ไหม เบอร์4ไม่อยู่นะคะเบอร์5ชบาอยู่ไหมคะ ชบาเดินค่ะเก๋โพสไว้เก๋อยู่ตรงนั้นก็ได้ เบอร์5ชบาเดินเลยลูกไม่เป็นไรนะคะรุ่นนี้เราอนุโลมเดินดีไม่ดีไม่เป็นไรขอให้เดินดูแข้งดูขาเพราะว่ามันเป็นตัวเล็ก นะคะวัว3-6 เดือนไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร เราอนุโลมให้ เบอร์5ไปแล้วนะคะเบอร์6อยู่ไหม ที่อยู่ต่อไปเบอร์7ค่ะแจ่มจันทร์ค่ะเดินค่ะ เดินเลยเดินแล้วหมุนกลับไปเลย นะคะนะเราโค้ชตรงนั้นแน่ อ้าวกรรมการเดินดูอีกรอบนึงค่ะเอาให้แน่
ฮัลโหลครับ ต่อไปเป็นผลการตัดสินรุ่น 3-6 เดือนเพศเมียสีแดงนะครับ ชนะเลิศอันดับ 3 ครับสงกรานต์ครับ ครับ อันดับ 2 ครับแจ่มจันทร์ครับ และอันดับ 1 มินตราครับ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย ยินดีกับทุกฟาร์มนะคะ การประกวดนะคะ มีผิดหวังสมหวังนะคะ ยินดีกับ
เก๋จัดดีๆนะ
น่าจะเป็นที่หนึ่งน่าจะเป็นของเสียโซ่นะใช่ไหมพี่โซ่ของพี่โซ่เนาะ
ตัวไหนที่หนึ่ง
ของเจ๊เก๋เหรอเออยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย
ที่หนึ่งนี่ตัวนี้
ที่สองผู้ใหญ่เต่าค่ะ แล้วก็ที่สามนะคะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ
แชมป์ตัวนี้เนาะ
ครับต่อไปเป็นรุ่น6-12 เดือนเพศเมียสีแดงนะครับ